สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านป้าขอนำเสนอเมนู ทางเหนือนะคะ ทางภาคเหนือเรานะคะ จะเป็นลาบหมูทางเหนือนะคะ ลาบหมูทางเหนือก็จะแตกต่างจากลาบหมูทางอีสานก็คือเราจะใส่น้ำพริกแกะน้ำพริกลาบนะคะของทางเหนือนะคะ อันนี้เราจะนำน้ำพริกลงไปผัดนะคะ ผัดใส่น้ำมันค่ะ นะคะ เมื่อน้ำพริกเราผัดน้ำพริกหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูบดลงไปนะคะ อันนี้เครื่องในที่เราต้มแล้วก็หั่นไว้ยังไม่ใส่นะคะ เพราะเครื่องในเราสุกแล้วนะคะ อันนี้เนื้อหมูยังไม่สุกนะคะ เราก็จะผัด นะคะ เนื้อหมูที่เราบดไว้แล้วนะคะ พร้อมกับน้ำพริกลาบนะคะ ที่เราซื้อเป็นน้ำพริกสำเร็จนะคะ ที่เราซื้อมานะคะ ลาบทางเหนือจะแตกต่างจากอีสานก็คือของเราจะ ผัดด้วยน้ำมันนะคะ นะ เราก็จะผัดเนื้อหมูจนเข้าสุกนะคะ และเข้ากับน้ำพริกนะคะ อันนี้เราก็จะใส่น้ำซุปลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้แห้งเกินไปค่ะ อันนี้ใส่ เลือดหมูลงไปนิดนึงนะคะ ก็ทำให้รสชาติกลมกล่อมนะคะ ค่ะ เราก็จะผัดจนเนื้อหมูสุกนะคะ เราถึงจะเติมเครื่องในนะคะ ที่เรา ต้มสุกแล้วก็หั่นไว้แล้วนะคะ เครื่องในหมูเราก็จะประกอบด้วยหนังหมูนะคะ ตับหมู แล้วก็ไส้หมูค่ะ สามอย่าง นะคะ ที่เราจะผัดใส่กับ ลาบหมูของเรานะคะ โอเคค่ะ เนื้อหมูเราเริ่มสุกแล้วนะคะ ค่ะ เราก็จะใส่เครื่องในลงไปนะคะ ที่เราใส่เครื่องในทีหลังเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเครื่องในของเราได้ต้มสุกเรียบร้อยนะคะ ค่ะ เราก็จะผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ ลาบหมูของเรา สังเกตดูนะคะว่าน้ำเขาแห้งไหมนะคะ นะคะ ถ้าแห้งเกินไปเราสามารถเติมน้ำซุปลงไปได้นะคะ น้ำซุปก็คือน้ำที่เราต้มเครื่องในไว้นั่น นี่เราเติมเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ มันจะมีรสชาติกลมกล่อมนะคะ ถ้าเราใช้น้ำซุปที่เราต้มเครื่องในนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการปรุงรสกันนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ลาบเหนือขอให้มีน้ำพริกนะคะ ค่ะ นี่ทุกอย่างสุกดีแล้วนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ เป็นผงปรุงรสหมูนะคะ วันนี้เราจะไม่ใส่ผงชูรสนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ สองอย่างพอค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ลาบหมูทางเหนือของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเติมกลิ่นและสีสันนะคะ ด้วยต้นหอมผักชีค่ะ โอเคค่ะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ลาบหมู ลาบหมูทางเหนือของเราเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ โอเคค่ะ น่าทานไหมคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับครัวบ้านป้าด้วยนะคะ จะได้นำเสนอคลิปดีๆมานำเสนอทุกท่านด้วยค่ะ ขอบคุณ